สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ มาเก็บทุเรียนค่ะ วันนี้มาเก็บทุเรียนทวดมาด้วย นู่น ถือกระตาหมากมาด้วยแล้วก็ เขาจูงหลานเขาไปอยู่ที่กระท่อมแล้ว <laughs> เขาพอดีวันนี้ปลูกยางเสร็จแล้วเลยมาเก็บทุเรียนต่อ แล้ว ทวดเขาก็อยากมาด้วยนะ ทวดเขาก็อยากมาด้วยก็เลยมาค่ะ ไอ้ ตะกร้านะไม่ล้างเลยเราอุตส่าห์ว่า ล้างตะกร้า หน่อย
ไม่ได้ สอบใดเดี๋ยวมันนั้น
แล้วทำไมไม่เอากระสอบมามันไม่เจ็บมือเหรอยาง ว่าจะไลฟ์สดจากไหนหนึ่ง
อุ้ยหลังกราดเอาน้อง
กล้ามเลย
จัดขนาดน้อง
จ้ะ
เก็บทุเรียน
บ้านยายอ่างลำบากถูกไหมคะ ตัวของเอง รีทวนบ้านค่ะ เองเซ็งทวนบ้าน
ไอ้ มันแบกหนักไม่ค่อยได้เยอะอ่างนะ
เองแบกหนักไม่ได้อะพดมาก่อนเองก็ไปรับเอา
ไหนอ่ะทำไมไม่เอากระสอบมานะแล้วก็โยนมาก็รับไง
มันจะรับปะมกปะไอ้น้องเดี๋ยวมันมืออาชีพไอ้อะ
เอา
ไม่ใช่เสียน
มันเซียนเกนะ ก็ปะมองสนะเรียอะ มันไม่หนักแล้วเนี่ย
ฮะ
มันแก่มาก
เออมันแก่นะ
มันแก่มากมันไม่หนัก
มันแก่
ตอนปิดน้ำโตไป
เองก็มาดัดน้อยเลยใครล่านี่
มันแก่
คนวิ่งแว่นโต
จับกินมาจาง
ต้มเกมาดะ โสด
มาช่วยยก
จะมาพดมอสั้นกับบ้าน
เออ ก็ เราก็ไปเก็บอันนี้ต่อนี่
อายุก็
เออ
อาตบอกแต่รับอันจุนนางมวยกระดักกระบ้าน ตะกร้าเลยไอ้เส้น
เออ มันมีแต่ผู้หญิงมาเก็บก็ทุลักทุเล
กล้า เนี่ยโตชนะ
ไม่รอ คนจะไม่ช่วย เปิดข้างหลังเรียงเลย
เรียง
ทวดเขาก็อยากมาด้วยนะเพื่อนๆ ก็เลยเอาแกมาก็เลยบอกว่า มาสิวันนี้ก็ รถติดมากเท่าแก่เดินทางมาแล้วรถติดมากเลยตอนแรกก็รอนะ ปกติแล้วทุกปีนะเก็บก็เท่าแก่เขาไม่ช่วยเก็บอยู่นะ ปีนี้เท่าแก่เขามาแล้วเขาบอกว่าเขาออกตั้งแต่เช้าแล้วนะเพื่อนๆ เขาออกตั้งแต่เช้าแล้ว เขาบอกว่าโอ้โหวันนี้รถติดมากเลยกระเถิบมาทีละนิดทีละนิดเองค่ะ เลย ว่าจะล้างแข่งอยู่ไม่ได้ล้าง เหนื่อยเหมือนกันนะ จริงๆจริงๆแล้วนะ เพื่อนๆเขาว่ายังไงนะ เขาปลูกยางก็ เขาเรียกว่ายังไงปกติคนที่เขาเคยทำมันก็ธรรมดาเนาะ พอดีปลูกยางเสร็จไวก็เลยน้องเขาก็ไม่ช่วย <laughs> ไม่ช่วยยกทุเรียนค่ะ โอ้แม่ติ๊กยกไม่ค่อยไหวนะยกไม่ค่อยไหวจริงๆ
ចាប់បានហើយនោះត្រូវហើយ
ก็เลย
ទៅ
แหม ไม่ต้องปูก็ได้มั้ง ไม่ต้องปูก็ได้มั้งเดี๋ยว น้ำทุเรียนมันไปเจาะผ้าใบขาดเด้อ ไม่เรียงก็ได้
អញទៅគួយជូនវិញហើយ
ลูกใหญ่มากเลยลูกละกิโลนะลูกละ5 กิโล แก่จัดแล้วค่ะเพราะว่า แก่จัดแล้วเพราะว่า กระรอก กัดทุกวัน น้องเคยก็ตัวเล็กนิดเดียวนี่แหละเขาขยันขยันนะเพื่อนๆเขาขยันขยันนะ เขาไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เขาไม่เที่ยว แต่แม่ของแม่ติ๊กนะเขาได้ลูกเขยนะ <laughs> เขาได้ลูกเขยดีๆหมดเลยอ่ะ เขาได้ลูกเขย ดีๆหมดเลยมีเท่าแก่คนเดียวที่สูบบุหรี่
ចៅបេះរឿងហ្នឹងណាជឿល្អ
เหมือน
ច្រើនតា
อ๋อไม่ได้เอาถุงมือมาเหมือนยา
បេះរឿងต้องเอาถุงมือมา
ลืมนะวางไว้ที่โต๊ะนะเลยก็เลย
นั้นโดนก็เจ็บหมด
ลืม ใส่ในแข่งก็ได้ทีนี้ทีละสี่แล้วก็ช่วยถือไป มันจะไม่ต้องไอ้นั่นเห็นจุกมันจะไม่ต้องหลุด
ลุก
แม่
นั่นแหละถึงได้ว่า ไม่ให้แกนมันหิ้วไปกลัวมันจุกมันหลุดไง ใส่ตะกร้าไป
ยาย
โอ้ยอันตรายเด้อโปบอกนะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ไงเอาเอ้ย
จับดี
ถูกไอ้นะ
โอ้ยระมัด
นี่ เองเกือบเลยนะเนี่ย
ระวังนะโชค โชคดีนิดหนึ่งนะ
โชคดีนะตา
โอ้ยใจหายหมดเลยนะค่อยๆไม่ต้องรีบหรอก
ตาบกระมันถึงยก ดอก เตี้ยนเองก็มอบจำเลยเนามัน
โอ้ถ้าตก้มาแกก็เนี่ยทำงานไม่ได้อีกนานนะ
เอ ย เองอย่าประมาทนะ
เอ้ามา
อาสรามิ
ค่อยๆไม่ต้อง
เออ
รีบหรอก เราไม่ได้คนเก็บนะถ้า